สองสามไปอ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นคลิปสองนะครับนี่อ่าแนะนำ เอฟ ซี เนี่ย
ครับ
มีหยังเนี่ยครับข้างบ้านเนี่ย
นี่ นี่นี่แหละครับมีแผงโซลาร์เซลล์พอได้ใส่น้ำ
อืมแผงโซลาร์เซลล์เนาะครับเนาะ
ให้งัวให้ควายกินงานงาน
ให้งัว
ว่า
มีหยังแหน่แนะนำให้ เอฟ ซี ติดตามแหน่มีหยังแหน่ให้ติดตามแหน่
ไปนะ
เลี้ยงไก่แหน่เนาะครับเนาะเลี้ยงไก่แหน่
เรียก
อันนี้เป็นเฟืองอัดเด้อพี่น้องเด้อ
เรียกเก่าน่ะเรียก
เป็นเฟืองอัดพี่น้องผมซูมกล้องไปให้พี่น้องเบิ่งแต่ก็มีหยังแหน่
งัว
คอกงัวนะครับเนาะเอาภาพไปเบิ่งแหน่มีคอกงัว
งัวเอางัวไปลำมาละปล่อยเอาไปปล่อยลำละ
งัวไปไสคือบ่เห็นมื้อนี้งัว
เอาไปลำไปลำหรอครับไปลำ
เอาไปลามเนาะครับเนาะ
เกี่ยวหญ้ามัน
อยู่ไกลบ่
มันมีมันเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าเนาะนี่เป็นคอกงัวเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งแต่เจ้าของเพิ่นนะครับเจ้าของเพิ่นก็ผู้หล่อผู้หล่อดอกพี่น้อง
อืม
<laughs> บีบพิณก็เป็นพี่น้องผู้ใดสนใจติดตามก็มาติดตามเด้อครับเด้อติดตามคอกงัวคอก
ครับ
อันนั้นเพิ่น
งัวก็ได้ พอได้
มีฮอดไก่เด้อพี่น้อง
เลี้ยงไว้ครับ
พอได้เลี้ยงไว้เนาะครับเนาะ
ให้ลูกให้หลาน นั่น
เลี้ยงให้ลูกให้หลานงัวอยู่ไกลบ่
ที่ว่างัวกับพูดหลักไปลำทั้ง
อ่าได้ยินข่าวว่าเลี้ยงตั๊กแตนว่าซั่น
โอ้
ได้ยินข่าวว่าเลี้ยงตั๊กแตนเนาะครับเนาะ
แตนน้อย
พาไปเบิ่งตั๊กแตนแหน่เลี้ยงตั๊กแตน
นี่นี่ครับตั๊กแตน
ใช้
เลี้ยงไว้พอให้
ใช้เวลาเลี้ยงจักเดือนครับนี่
หลานได้กว่านะ
จั่งเป็นโตใช้เวลาเลี้ยงจักเดือนครับจั่งเป็นโต
ก็สิ อยู่วังสิบกว่ามื้อนี่จังบ่ไหมเอาเอาไข่มันมาแล้วกันไข่มันมาแล้วมา
เออ
เอามา
สิบ
มาบ่อยู่นี่วันเท่าไหร่
สิบกว่ามื้อเนาะครับเนาะ
งานงานสิบกว่ามื้อมันโตบ่ทันใหญ่ดอกท่านพ่อขัวดอกครับ
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี สนใจอยากมาซื้อบอกเบอร์เพิ่นนำแหน่
ว่าเห็นบ่ไทยพุ่นบ่
อืมเห็นเห็นอยู่